อารมณ์ดีขี้แตกเลย เห็นแม่เป็นส้วมตลอดเลยหนูอุ้มทีไรขี้หรือเยี่ยวใส่หนูตลอดเลย
อยู่กับแม่สบายตัวเลยนะขี้มันเลยนะลูกเนาะเนาะ
เป็นส้วมเลยนะไม่ขี้ก็เยี่ยวใส่แม่ตลอดเลยคนนี้
โอ้
คุยกับตาพี่ลูกพ่ออัดวิดีโอ เอาโมกับตาหน่อยเร
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย็
ว
ว่าไงลูก ยักคิ้วยักคิ้วยักคิ้ว มองอ๋อ
น่าเป็นนะ
เออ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 
นี่เด็ก2 เดือน
โอ้ยตาโตตาโต
เด็ก2 เดือนเขาเล่นกันอย่างนี้ไหมเนี่ย
ไม่หรอก เฮ้ย ยังไงลูกอย่ายิ้มปากเบี้ยวที่ไม่เอา
แม่เค้กนะจอมตกใจ
เออ
นะตกใจเลยเล่นได้แล้วเหรอคะหัวเราะแล้วเหรอลูก ยิ้มหวานเชียว
เนาะเนาะคนลมดีนะลูกเนาะ
ยิ้มหวานเชียวนะลูกนะ
เนาะ อ้าว อ๋อ
เอาส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย
ลมดี
พูดหน่อยพูดหน่อย
ลมดีลมดีเนาะ
ร้องให้ตาฟังหน่อยสิ ใครแกล้งอยู่บ้านใครแกล้งบ้างลูก ใครแกล้งลูกบ้าง
หมูอ้วนมันมาหานั่นน่ะเดี๋ยวเที่ยวกับหมูอ้วนนะ นะ เนาะ หมูอ้วนบ่นหาทุกวันเลยอะ
โอ้นี่อยู่บนแม่นะขี้เกียจ
เสร็จยัง อืดเลยลูกอืดเลย เสร็จยังอะลูก
ไม่รู้น่าจะเสร็จแล้วป่ะ
ระบบขับถ่ายดีเนาะเนาะ เนาะ จ๋าลมดียังอะลูก เหมือนบิดตัวนะขยายเรื่อยนะ
หายเมื่อยยังลูก
อ๋อ
เอ้ยนอนมาทั้งวันเมื่อยเนาะ
เมื่อไหร่จะวิ่งเล่นนะลูก
ถ้าปล่อยแล้วอาจจะวิ่งเลยก็ได้นะ ดุกดิกดุกดิก ดุกดิกดุกดิกขาไม่อยู่สุขเลย
อืม
คุยกับพ่อคุยกับพ่อ
อื
คุยกับพ่อเหรอคะ
ม อ๋อ
อ่า
ไอ้
คุยกับกล้องเหรอลูกเหรอ เล่นกล้องเหรอลูก เกินไป เล่นกล้องเหรอคะ คุยกับกล้องนะ จะเป็นดารา จะเป็นนางเอก คุยกับกล้องเหรอคะ แต่เอ๊ะเอาแม่อยู่นี่เองโอ้ยตายตายตายหันเมื่อยคอ แม่อยู่นี่อะไรคะคุยกับแม่เหรอลูกเหรอ โมอะไรใครมา แม่ไม่เก็บขี้ให้น้องล่ะปะแม่พาไปเช็ดตูดนะปะ
ตัวจะได้สบาย
โอ้